สวัสดีจ้า ชีวิตใหม่ในต่างแดนนะจ๊ะ วันนี้จะพามาเก็บยอดกระถินจ้ะ นี่ยอดมัน กำลังอัวๆ เลยจ้ะ พอมันโตแล้วดอกมันจะเป็นสีม่วงๆ เป็นพวงๆ นะจ๊ะเนี่ย อันนี้เริ่มเป็นดอกละ ถ้ามันแก่กว่านี้มันก็จะเป็นดอกพวงใหญ่ๆ เป็นสีม่วงๆ ก็นี่ยอดกำลังอ่อนเลยจ้ะ นานๆ ทีจะเจออ่อนๆ ฝนตกใส่เลยยิ่งอ่อนใหญ่ จ้ะ เอาไปแกงส้มก็ได้ ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยจ้ะ มันจะมีอีกอันหนึ่งที่มันเป็น มันจะมีอีกอันหนึ่งที่มันเป็นใบแข็งๆ จ้ะ แต่ว่านั่นไม่เป็นเครือดอก จะเป็นต้นๆ อย่างเดียว แต่นี่มันจะเป็นเครือ เก็บกินตามทางนี่แหละจ้ะ รถก็วิ่งไปวิ่งมา ชอบหน้าร้อน หาอยู่หากินง่ายจ้ะ อันนี้นะจ้ะต้นมัน นี่ เก็บเอาเลย ตอนมาใหม่ๆ พวกพี่คนไทยเขาพาเก็บกินจ้ะ นี่จ้ะ ต้นมัน มันจะเป็นเครือๆ เนาะจ้ะ ชอบอยู่ตามเลอะต้นไม้ ตามพุ่มต้นไม้อะไรอย่างงี้นะจ๊ะ รถก็วิ่งไปวิ่งมา <laughs> นี่จ้ะยอดมัน ลวกจิ้มกินกับส้มตำอร่อยอร่อยเด้อ หรือไม่ก็เอาไปแกงส้ม ถ้าไปเจอเยอะๆ อยากจะเก็บไปแช่กิน เก็บไปนานๆ ก็ เก็บแล้วก็ไปลวก ลวกแล้วเสร็จแล้วก็น็อกน้ำเย็นจักหน่อยแล้วก็บีบลมออกแล้วก็แช่แข็งเอาไว้จ้ะ นี่ อันมัน นี่จ้ะ มันจะอยู่ตามอย่างนี้แหละ เลาะๆ ทางอย่างนี้แหละ นี่จ้ะ เก็บมาแล้วเป็นแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ได้มาแล้ว วันนี้อากาศดีจ้ะ นี่จ้า ยอดที่ไปเก็บมา ที่เก็บมาได้แล้ว คราวนี้ก็จะเอาไปล้างน้ำดีๆ แล้วก็เอาไปแกงส้มนะจ๊ะ แล้วก็จะเอาไปลวกกินกับตำมะกอด้วยวันนี้ นี่จ้า นี่จ้า ยอดผักที่เก็บมาวันนี้ ว้าว ผักกูดจ้า เจอผักกูดดงใหญ่ แต่ปีนี้ไม่ทันละ แก่หมดแล้ว เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาใหม่ เห็นแล้วตรงนี้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เยอะแยะเลย ปีนี้แก่หมดแล้ว ปีหน้าค่อยมาจัด อันนี้เป็นผักบุ้งจ้ะผักบุ้งสวีเดน เปรี้ยวปิ๊ด แต่เอาไปใส่ต้มปลาอร่อย เปรี้ยวไม่ต้องใส่ใบมะขามเปียกเลย ไม่ต้องใส่มะขามเปียก แต่ตอนนี้มันโตหมดแล้วจ้ะ มันแก่แล้ว ตอนโตๆอย่างนี้ไม่เคยกินว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง ดงใหญ่เลยจ้ะ อีตอนมันอ่อนๆน่ะฝนตก มาเก็บไม่ได้ แต่นี่อากาศดีก็เลยออกมาดู มันก็แก่หมดแล้วจ้ะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ ตรงนี้มันมาเก็บง่ายเดี๋ยวจ้ะ มันอยู่ข้างทาง เยอะแยะเลย แต่ว่ามันแก่หมดแล้ว โอ้ อ่อนๆก็พอได้อยู่เด้ มีอยู่เด้จ้ะ แต่ว่ามันก็ใบใหญ่หมดแล้วแหละเนาะ ฉันก็ไม่เคยกินตอนมันใหญ่ๆว่ามันเป็นยังไง นี่จ้ะ เยอะแยะเลย ใหญ่หมดแล้วผักกูด เป็นดงเลยจ้ะ ข้างล่างโน่นนี่เต็มเลย อุ้ย นู่นจ้ะ เต็มไปหมด แต่ว่ามันแก่หมดละ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ข้างล่างนู่นจ้ะ นู่น นู่นจ้ะ ข้างล่างนู่นเป็นแต่ผักกูดเต็มเลย นู่นนี่ แต่ปีนี้แก่หมดละ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ผักกูด เอาไปซอยซอยซอยแล้วก็ทอดไข่อร่อยจ้ะ เอาไปทอดกับไข่เจียว นัวจะลองเก็บอันใบยอดอ่อนตะมิดตะมิดมันเนี่ย แบบเนี้ยยังอ่อนอยู่เลยนี่ เอาแต่ใบมัน เอาแต่ปลายตะมิดมัน เอาไปใส่ทอดไข่ ไข่ทอดแทนชะอมอย่างอร่อยเลยจ้ะ แต่ว่าไม่กล้าลุยเก็บดอกป่าเนี่ย ดูต้นไอ้น้องนี่ ต้นตำแยจ้ะ เต็มเลย ต้นตำแยเยอะมาก คงไม่กล้าเสี่ยง เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาใหม่ อันนี้ต้นสะเดาจ้ะ บางคนก็เรียกสะเดาสวีเดน บางคนก็เรียกขี้เหล็กจ้ะ เอาไปแกงก็ได้ เอาไปลวกจิ้มก็ได้ กินกับส้มตำอร่อย จิ้มน้ำพริก อันยอดสีขาวนี่มันจะไม่ค่อยขมจ้ะ มันจะมีอีกอันนึงที่มันยอดสีออกเชิงแดงๆ อันนั้นมันจะขมมาก นี่มันอยู่สูงโพดเก็บไม่ถึงหรอกจ้ะ ผักบุ้งเปรี้ยวสวีเดน ผักกูดแถวบ้านเลยจ้า อยู่ไม่ไกลจากบ้านมาก อยู่ติดทางเลยเก็บง่าย ปีหน้าก่อนค่อยว่ากันใหม่ ปีนี้มันเฒ่าหมดแล้ว เอาไว้ปีหน้าค่อยว่ากัน นี่จ้า ผักสะเดา อันยอดสีแดงๆ แบบนี้มันจะขมๆ จักหน่อยจ้ะ มันจะขมกว่าหมู่เนาะ อันนี้มันยอดสีแดงจ้ะ เวลากินมันจะขม ธรรมชาติสวีเดนตอนหน้าร้อนมีแนวอยู่แนวกินหลายแท้พี่น้องเอ้ย มีตั้งแต่เริ่มมีแดดเนาะจ้ะ ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิมาเลย ก็จะมีอันนั่นอันนี้ ให้เก็บกินได้ตลอดหน้าร้อนจ้ะ เก็บไปลวกแช่แข็งเอาไว้ทำแกงขี้เหล็ก หรือว่าจะเอาไว้ต้ม เอามากินกับน้ำพริกทีหลังก็ได้จ้ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า